ขบวน Kiha 183 นะครับขบวนรถนำเที่ยวที่ เก้าสามศูนย์ ผาเสด็จชุมทางแก่งคอยปลายทางกรุงเทพหัวลำโพง กำลังเข้าเทียบชานชาลาที่สองนะครับสถานีชุมทางบางซื่อ มาอย่างนิ่มๆนะครับช้าๆ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงสถานีชุมทางบางซื่อโปรดตรวจสอบ
นี่นะครับมาแล้วนะสวยงาม
นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดที่สถานีชุมทางที่สองสถานีขบวนรถนำเที่ยวขบวนเก้าสามศูนย์ ในทางเข้าของผู้โดยสารจากสถานีแก่งคอยไปสถานีสอง
เดี๋ยวดูหน้ารถนะครับ นี่นะครับเป็นตา เอส อาร์ ที นะครับพร้อมกับดอกซากุระ ฉากหลังเป็นโรงงานมักกะสัน แล้วก็จอดส่งผู้โดยสารนะครับก่อนมุ่งหน้าไปหัวลำโพง ได้เวลารถออกแล้วนะครับ Kiha 183 ก็มุ่งหน้านะครับไปปลายทางกรุงเทพหัวลำโพง แล้วก็เป็น Kiha นะครับทริปผาเสด็จในวันนี้